ดวงดาวในช่วงครึ่งแรกธันวาคมนะคะมีการขยับย้ายของดาวพระเกตและดาวศุกร์นะคะ ดาวพระเกตของชาวพฤษภย้ายเข้าภพเรือนอริ ดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่ภพเรือนสุภะส่งผลอย่างไรในภาพรวมไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดที่ลัคนาราศีพฤษภรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนาก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับในช่วงครึ่งแรกธันวาคมนะคะ มีดาวย้าย 2 ดวงนะคะ ก็คือดาวพระเกตย้ายวันที่ 4 ธันวานะคะ และดาวศุกร์ย้ายวันที่ 5 เป็นช่วงเวลาไล่เลี่ยกันในช่วงต้นเดือนนะคะ ทิศทางของดาวพระเกตเลข 9 นะคะ โคจรเข้าสู่ภพเรือนอรินะคะ จากเดิมที่เล็งลัคนา ดาวพระเกตไปกระตุ้นเรื่องราวในเชิงอรินะก็คือเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องภารกิจหน้าที่นะซึ่งจะส่งผลให้บรรยากาศช่วง ต้นเดือนธันวาคมไปนะคะ ชาวพฤษภก็จะมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาแบบด่วนๆเกิดขึ้นได้ บางทีก็เป็น เรื่องราวทางการงานได้นะโดยดาวพระเกตจะไปกระตุ้น ในภพเรือนของดาวศุกร์นะก็คือดาวประจำตัวของชาวพฤษภนั่นเองสำหรับดาวศุกร์นะคะเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะก็คือเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องความก้าวหน้านะคะเรื่องอะไรที่เป็นเชิงเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจสูงกว่านะเมื่อดาวพระเกตไปกระตุ้นเรื่องราวอรินะคะก็คือ ก่อเกิดภารกิจเหน็ดเหนื่อยขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การสอบการแข่งขันที่สูงขึ้นนะคะการทำงานในสภาวะแข่งขันสูงก็ได้นะหรือช่วงนี้ก็ได้รับมอบหมายการงานจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายในเชิงเหนื่อยๆหรือโปรเจกต์โครงการที่ต้องแบกรับมีมากนะคะเป็นช่วงที่เรื่องการงานนะคะก็อาจจะเป็นช่วงประเมินผลนะหรืออะไรที่เป็นเชิงรอคำตอบหรือว่า เป็นเรื่องการตัดสินก็ได้นะในชีวิตก็อาจจะมีจังหวะแบบนี้เข้ามาได้นะคะเรื่องของดาวพระเกตยังไปอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนวินาศนะมันก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาสลับซับซ้อนนะหากคุณทำงานเรื่องเทคโนโลยีหรือว่าเป็นระบบซับซ้อนนะช่วงนี้ก็จะมีงานที่ทำให้เราต้องใช้เวลาทุ่มเทกับการแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นนะคะเป็นช่วงที่เรื่องการติดต่อสื่อสารนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยเนื่องจากช่วงนี้จะมีลักษณะการติดต่อประสานงานเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญานะคะเรื่องของการดำเนินเอกสารดำเนินเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวสินทรัพย์ต่างๆได้แต่เมื่อดาวพระเกตโคจรเข้าภพเรือนอรินะช่วงนี้ก็อาจจะทำหลายทีหลายครั้งนะคะมีปัญหาในเชิงรอคอยนะคำตอบอนุมัติหรือล่าช้ากับเรื่องการติดต่อประสานงานปะปนอยู่นะคะเป็นความโดดเด่นนะกับเรื่องการติดต่อเชิงทางไกลก็ได้เช่นภาษาต่างชาตินะคะเรื่องอะไรที่เป็นเชิง เกี่ยวข้องทางเอกสารนะคะการแปลความหมายต่างๆหรือแม้แต่เรื่องของการประสานงานนะช่วงนี้ก็ถือว่ามีเข้ามามากเนื่องจากดาว14เล็งลัคนานะคะก็มาจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องการเงินด้วยนะคือติดต่อเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์นะแต่เมื่อดาวพระเกตไปกระตุ้นเรื่องอรินะคะก็เป็นช่วงที่ต้องเพิ่มทั้งความรอบคอบความอดทนนะกับเรื่องราวต่างๆที่จะพยายามทำให้สำเร็จลุล่วงนะคะสำหรับช่วงนี้ดาวศุกร์นะคะก็โคจรเข้าสู่ภพเรือนสุภะไปอยู่ตรงกันข้ามกับดาวอังคารนะสำหรับดาวคู่นี้ก็ถือว่ามีแนวทางในการส่งเสริมกันได้ช่วงนี้จะมีลักษณะตัวตนนะคะกับคู่ครองที่ มีความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะเรื่องงานการต่างๆก็อาจจะเกี่ยวข้องกันมากขึ้นนะหรือว่าเกื้อกูลกันในบางเรื่องที่ชัดเจนนะคะเรื่องของดาวศุกร์นะไปเป็นคู่ ส่งเสริมกับดาววินาศนะช่วงนี้ก็เพื่อนทางไกลหรือว่าการติดต่อเชิงลับการทำงานแบบซุ่มทำโปรเจกต์นะหรือทำลับๆเงียบๆไม่บอกใครนะลักษณะนี้ก็เป็นได้นะคะอย่างไรก็ตามเป็นช่วงที่ ไว้ใจใครมากก็ไม่ได้นะบางคนก็ช่วยเหลือดีแต่บางคนก็พร้อมที่จะสร้างความเดือดร้อนให้เราเนื่องจากดาวอังคารยังคงมีกำลังเป็นนิจนะคะกำลังที่ส่งผลในเชิงลบนะกับเรื่องของเพื่อนสังคมแวดวงต่างๆนะถือว่าจะมีคนคอยจับจ้องนะหรือว่าผู้ไม่หวังดีในแวดวงการงานก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับดาวประจำตัวไปอยู่ในภพเรือนของดาวเสาร์นะณจุดนี้ก็ถือว่าดาวเสาร์เริ่มโคจรเดินหน้าในภพเรือนการงานนะคะเป็นช่วงเวลาที่เรื่องงานการมีแสงสว่างเกิดขึ้นนะกับเรื่องความก้าวหน้าเรื่องทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะมันเป็นช่วงผันผวนได้อย่างบางอย่างที่เราหมายมั่นปั้นมือตั้งใจมากๆบางทีมันก็อาจจะ ไม่สมดังใจนะแต่อะไรที่สำเร็จบางทีมันไม่ได้คาดหวังหรือว่าไม่ได้ไปซีเรียสกับมันมากกลับประสบความสำเร็จเกินคาดนะเรียกว่าช่วงนี้ความผันผวนก็เกิดขึ้นได้กับตัวตนของชาวพฤษภนะคะเช่นเรื่องที่ชอบก็ยังไม่ค่อยสำเร็จในขณะเดียวกันเรื่องที่สำเร็จอาจจะไม่ถนัดนักก็เป็นเชิงนี้ได้แบบได้อย่างเสียอย่างนะคะสำหรับเรื่องการเงินการทองนะคะถือว่าดาวที่โคจรเล็งลัคนาชาวพฤษภนะสัมพันธ์กับเรื่องตัวตนก็คือเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์นะคะการติดต่อสื่อสารเรื่องเงินเรื่องทองนะหรือแม้แต่การใช้คำพูดการสื่อสารเกี่ยวข้องกับงานประเภทพูดอ่านเขียนนะคะก็ยังส่งผลดีนะแต่ว่าในช่วงครึ่งแรกธันวาคมนะคะดาวพุธโคจรช้านะบางช่วงก็อาจจะดูหนืดหนืดหน่วงหน่วงหรือว่า ยังไม่ค่อยทันอกทันใจกับเรื่องเงินนะซึ่ง ดาวพุธก็จะโคจรเป็นปกติในช่วงครึ่งหลังธันวาคมนะคะดังนั้นเงินที่รอคอยหรืออะไรที่ล่าช้าก็มีแนวโน้มชัดเจนได้หยิบจับรับเงินนะหรือว่าสิ่งที่รอคอยมันก็กระจ่างชัดเจนมากขึ้นต้อนรับปีใหม่นะคะ สำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะดาวพันธุนะคะอยู่ในภพเรือนปัตตนิเล็งลัคนาช่วงนี้จะถือว่าเป็นความโดดเด่นเชิงครอบครัวได้นะเช่นการก่อเกิดความหวังใหม่ๆในครัวเรือนนะคะเรื่องของการมีโปรเจกต์โครงการเกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินก็เป็นได้หรือช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่ ลูกหลานบริวารของชาวพฤษภนะมีความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกเชิงก้าวหน้านะหรือเป็นการขยับขยายบ้านช่องบ้านเรือนก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่จะได้ข้าวของราคาสูงมาครอบครองได้บางท่านก็เป็น บ้านรถที่ดินนะข้าวของที่มียี่ห้อราคาสูงนะคะหรืออะไรที่เป็นเชิง เป็นเกียรติเป็นความภาคภูมิใจของบ้านของครอบครัวก็เกิดขึ้น และในช่วงหลังวันที่ 4 ธันวาคมไปนะคะเมื่อดาวพระเกตุย้ายไปกระตุ้นภพเรือนอรินะก็หมายถึงอาจจะมีภารกิจเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายนะคะที่เกี่ยวข้องกับครัวเรือนเรื่องความเจริญก้าวหน้าในบ้านช่องมาเพิ่มเติมนะคะสำหรับในเรื่องทางสังคมนะคะอย่างที่บอกว่าดาวอังคารไปโคจรค้างอยู่ในภพเรือนเพื่อนสังคมแวดวงค่อนข้างยาวนานและเป็นดาวที่มีกำลังไม่ค่อยดีนะคะต่อเนื่องกับการโคจรวิปริตข้ามปีไปดังนั้นถือว่าชาวพฤษภมักมีปัญหาเรื่องกลุ่มเรื่องทีมเรื่องคนรอบตัวได้บางครั้งเดือดร้อนมาจากเรื่องการทำงานที่ประสานงานกันไม่ค่อยราบรื่นนะคะเรื่องของสังคมนะบางอย่างก็นำมาซึ่งความอึดอัดคับข้องใจหรือการเปลี่ยนแปลงในเชิงกลุ่มทีมเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านก็เกิดขึ้นนะคะความหมายเชิงเดินทางก็ได้เหมือนกันนะบางท่านจะมีลักษณะการ ปฏิบัติภารกิจหรือแบกรับส่งผลให้เดินทางบ่อยเที่ยวไปเที่ยวมานะมีความสิ้นเปลืองนะคะหรือใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องการเดินทางเพื่อให้สำเร็จวัตถุประสงค์เป้าหมายหรือภารกิจต่างๆได้สำหรับในเชิงเรื่องของการคบหาความสัมพันธ์นะคะช่วงนี้ดาวไปรวมอยู่ในภพเรือนเพศตรงข้ามนะก็ส่งผลกับความสัมพันธ์ในเชิงการคบหาก็ อาจจะ พบปะพูดคุยบ่อยนะมีลักษณะการคลุกคลีกับคนต่างเพศต่างวัยนะคะช่วงนี้จะมีเหตุให้เจอกลุ่มหรือสังคมที่เราพึงพอใจก็อาจจะฝังตัวอยู่ในกลุ่มเหล่านั้นมากหน่อยนะมีลักษณะการเกี่ยวข้องกับคนที่มีความสนใจร่วมกันนะคะการคบหาไม่เปิดเผยเชิงลับเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ตามช่วงนี้ต้องระวังว่าบางทีคบหาคนดีก็พากันไปเจริญรุ่งเรืองนะคะคบหาคนมีเบื้องหลังเบื้องลึกหรือคนมีปัญหาก็พาเรามีปัญหาเสียเงินไปด้วยนะคะสำหรับในเชิงโรคภัยไข้เจ็บนะช่วงนี้ดาวพระเกตุกระตุ้นภพเรือนอรินะคะระมัดระวังเรื่องโรคภัยปุบปับฉับพลันนะแบบมาไวไปไวนะประเภทพวกภูมิแพ้นะคะอะไรที่เป็นเชิงเรื่องฝุ่นเรื่องอากาศนะรวมไปถึงอะไรที่ เป็นเชิงการพักผ่อนนอนหลับนะคะจะรู้สึกว่าตื่นดึกๆบ่อยขึ้นนะหรือการพักผ่อนนอนเท่าไหร่ก็รู้สึกยังไม่เพียงพอนะคะ สำหรับภาพรวมดวงดาวของชาวพฤษภนะคะถือว่าดาวเสาร์นะกลับมาโคจรเดินหน้าเป็นจุดเด่นในช่วงนี้ก็คือการมองเห็นโอกาสนะคะความคืบหน้าทางการงานอาจจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะตั้งแต่ธันวาคมไปนะรวมไปถึงดาวการเงินโคจรมะเร็งลัคนาจะส่งผลกับการได้เงินหยิบจับรับเงินก้อนนะคะหรือการสื่อสารเจรจาทางการเงินมีประสิทธิภาพนะก็ช่วงครึ่งเดือนหลังธันวาคมเป็นต้นไปดาวพระเกตุที่โคจรย้ายมากระตุ้นเรื่องอริของชาวพฤษภนะคะอยู่ยาวข้ามปีไปดังนั้นก็เป็นช่วงปลายปีนะที่หลายสิ่งก็อาจจะมีข่าวคราวในเชิงการเปลี่ยนแปลงนะคะการปรับตัวค่อนข้างมากรวมทั้งใช้สติปัญญานะคะเรื่องความรอบคอบระมัดระวังในเชิงการงานการใช้ชีวิตด้วยนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพฤษภนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ